ขยับไปดูเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นเหตุสลดนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครครับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับไปพบว่ามีศพของพ่อลูกอยู่ในกล่องเหล็กขนาดใหญ่เลยครับแล้วกล่องเหล็กเนี่ยก็ถูกโยนลงไปในสระน้ำ ตำรวจไปตรวจสอบพบพิรุธครับ พิรุธเนี่ยอยู่ที่ลูกชายอีกคนหนึ่งครับพบว่ามีอาการหลอนแล้วก็มีพิรุธอย่างเห็นได้ชัดเจนครับจึงได้มีการควบคุมตัวมาทำการสอบสวนอย่างเข้มข้นครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยกันยกกล่องเหล็กขนาดใหญ่เท่ากับตัวคนสองกล่องนะครับ ยกขึ้นมาจากสระน้ำหนองหลุมหินที่บ้านสร้างขุยตำบลพังโคนอำเภอพังโคนครับ ด้านนอกกล่องเนี่ยพบว่ามีการล็อกมีการพันด้วยโซ่เนี่ยสองถึงสามชั้นครับแล้วก็ล็อกด้วยกุญแจอย่างแน่นหนานะครับตรวจสอบภายในกล่องครับพบศพนายประหยัดอายุหกสิบหกปี และพบศพนางสาวเพียงเพ็ญอายุสามสิบสามปี ทั้งสองคนเป็นชาวอำเภอสว่างแดนดิน แล้วก็เป็นพ่อเป็นลูกกันครับ โดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านครับบอกว่าตอนกลางวันเนี่ยเห็นว่ามีกล่องขนาดใหญ่สองใบนี้อยู่บริเวณกลางสระน้ำ แต่พอตกดึกมาเนี่ยก็ไม่เห็นกล่องเหล็กแล้วครับ และช่วงเวลาดังกล่าวเองก็พบว่ามีชายขับรถเก๋งมามีท่าทางมีพิรุธแล้วก็ยังได้ยินเสียงเอะอะโวยวายด้วยครับ ขณะเดียวกันระหว่างที่ตำรวจทำการตรวจสอบ ก็พบชายคนดังกล่าวครับ ทราบชื่อชายคนนี้คือนายวรุษอายุสามสิบห้าปี คนนี้คือลูกชาย แล้วก็ยังเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตครับ ยืนอยู่ที่บริเวณริมสระแล้วลักษณะคือพูดจาวกวนท่าทางมีพิรุธเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวเอาไว้ มีรายงานครับบอกว่าจากการสอบสวนนายวรุษเนี่ยรับสารภาพ บอกว่าเป็นคนลงมือฆ่า และเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองรายถูกขังอยู่ภายในกล่องเหล็กขนาดใหญ่นี่นะครับ ถูกขังอยู่ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่จะถูกผลักลงน้ำแล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมา ล่าสุดครับจากการลงพื้นที่บ้านของผู้เสียชีวิต ได้ข้อมูลว่าตัวผู้ต้องหา ได้ไปสั่งทำกล่องเหล็กขนาดใหญ่นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็อ้างบอกว่าสั่งมาเพื่อทำคอนเทนต์ YouTube ทางร้านที่เขารับทำเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรครับ ทีนี้พอทำเสร็จก็มีการขนมาเอามาตั้งไว้ที่อาคารอเนกประสงค์ของชุมชนสนามชัยอำเภอสว่างแดนดิน จนกระทั่งมีการนำเอารถหกล้อเนี่ยมาขนกล่องเหล็กนี้ออกไปเมื่อวานนี้ครับ
เขาบอกว่าเขาจะไปทำคอนเทนต์ตกปลา ครับผม ก็ add ไลน์กันเขาก็ส่งแบบส่งอะไรมาทางไลน์เขามาสั่งกล่องขนาด ยาวเมตรแปดสิบครับสูงประมาณห้าสิบห้าเซน ประมาณนั้นครับกล่องแรกพอทำใกล้จะเสร็จแล้วเขามาสั่งเพิ่มอีกกล่องหนึ่งแต่ขอเพิ่มความยาวเป็นร้อยเก้าสิบครับคือเพิ่มขนาดกล่องให้มันใหญ่ขึ้น
ซึ่งทางด้านพันตำรวจโทวสันต์ใจมั่นสารวัตรอำนวยการสภ.สว่างแดนดินบอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งสามคนเนี่ยนะครับ บอกกับทางญาติญาติบอกว่าจะเดินทางไปเที่ยวกันที่เขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตาก แล้วก็พากันออกไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงของเมื่อวานครับก่อนที่จะมาทราบถึงเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามผู้เสียชีวิตและผู้ต้องหามีหอพักครับตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอสว่างแดนดินถือว่าค่อนข้างจะมีฐานะนะครับอีกทั้งแม่ของผู้ต้องหาเนี่ยก็เป็นอดีตข้าราชการแต่ว่าเสียชีวิตไปเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน ส่วนผู้ก่อเหตุไม่รู้ว่ามีอาการป่วยทางจิตหรือไม่รวมไปถึงในครอบครัวเนี่ยมีปัญหาอะไรกันภายในหรือเปล่าตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนในเชิงลึกต่อไปนะครับ